ITCHA OPENING เปิดตัวสุดปัง เบนซ์มิคโชว์หวาน แอน สิเรียม สวยสะกดทุกสายตา งานใหญ่แห่งปี ITCHA OPENING จัดขึ้นอย่างอลังการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อี เอส ซี Park Hotel ปทุมธานี บรรยากาศงานเต็มไปด้วยความคึกคักตั้งแต่ต้นจนจบ เริ่มจากขบวนรถสิบล้อ หก คัน ขนสินค้าส่งตรงจากแบรนด์ ITCHA มอบให้ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สร้างความฮือฮาและตอกย้ำพลังของแบรนด์ได้อย่างน่าประทับใจ ไฮไลท์ของงานหนีไม่พ้นโชว์สุดพิเศษจากพรีเซนเตอร์ ITCHA CODE S สามีภรรยาคนดัง เบนซ์ พรชิตาและมิค บรมวุฒิ กับการแสดงชุด ITCHA CODE S ที่หวานจนคนทั้งฮอลล์ยิ้มตาม ก่อนจะต่อด้วยการปรากฏตัวของนางเอกตลอดกาล แอน สิเรียม พรีเซนเตอร์ ITCHA Coffee กับโชว์ชุด Born Again ที่ทั้งสง่างามและทรงพลัง จนเรียกเสียงปรบมือดังสนั่นทั้งงานค่ะ
เป็นตัวใหม่ของ ITCHA เลย
ค่ะ
ใช่
สูตรใหม่ทุกอย่างใหม่หมดมีรางวัลการันตีระดับเหรียญทองจากอเมริกาด้วย
อืม
มีนวัตกรรมตัวใหม่ที่ชื่อว่า encapsulation ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยให้ตัวสารสกัดทั้งหมดทำงานได้นานขึ้น
ใช่
นี่คือเหตุผลที่ทำไมทาน Code S แล้วอิ่มยาวขึ้น
อืม
มันก็เลยทำให้พี่มิกน้ำหนักลงไปกี่โลคะ
อืม สิบเท่าไหร่ละสิบสี่
อืม
ภายในระยะเวลาเท่าไหร่พี่มิก
เริ่มต้นที่ได้ทดลองทานคือมกราครับ
ค่ะ
มาประมาณอาทิตย์ที่หนึ่งอาทิตย์ที่สองของมกราเนาะตัวโค้ดเอส
ใช่ใช่ก็ประมาณสองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าๆครับ
ตอนแรกที่ตัดสินใจว่าตอนลองทานแล้วเราก็พร้อมกับดูแลตัวเองไปด้วย
ครับ
ๆใช่
แน่นอนคืออันดับแรกเลยคือเบนซ์เขาทานก่อนแล้วเห็นว่าเขาลง
อืม
อืม
พอเขาลงเราก็เริ่มรู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วเราไม่คู่ควรกับเขาหรือเปล่า
โอ้ยคิดเยอะ
หุ่นเรายังแบบว่าหมีหน้ากอดอยู่เหมือนเดิม
ไม่
แต่เขาลงไปขนาดนี้แล้วเราก็เลยโอเคมันถึงเวลาแล้วแหละ
ไม่เอาจริงๆ
ที่เราจะต้องมีตัวช่วยด้วย
เอาจริงๆมันไม่ใช่ว่าเอาไม่ได้ไม่ได้ว่าพูดยังไงดีอะไม่ได้ว่าคิดได้เองส่วนหนึ่งแต่ว่าโดนบูลลี่ส่วนหนึ่งก่อนเอาจริง
อ๋อเหรอ
อ่ะ
ไหนใครบูลลี่ไหนเล่าเลยพี่
ใช่
ใคร
มิก
เหมือน
บูลลี่เราก่อนเร็ว
ทุกคนเลยเวลาไปกองละครเสื้อแบบกระดุมที่มันแบบลังแบบจะจะ
ก็เวลาเจอเราอ่ะ เออ
เออ
ปริอ่ะทุกคนก็จะบอกว่าไอ้อ้วนมิกอ้วนอ้วนขึ้นหรือเปล่ามันโดนมาเป็นสิบปีแล้วก็
แล้วตอนเป็นผอมแล้วอ่ะตอนเป็นแบบว่าอ่ะ
หนักกว่าเดิม
ไม่นางก็จะแบบอ้าวทำไมเมียผอมแล้วผัวยังอ้วนอ่ะ
อ๋อ
อ้าวทำไมไม่พากันไปผอมทำไมปล่อยให้มันอ้วนอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบโถเอ็นดูสงสารเหมือนแบบโถชีวิตทำไมพอเมียผอมแล้วต้องไปด่าผัวฉันด้วยวะอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อนางก็เครียดนางก็แบบเอาจริงเหรอมีต้องมีต้องดูแลตัวเองแล้วใช่ไหมมันต้องลงใช่ไหมจะได้อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีคนว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าอ่ะฉันจะตั้งใจแล้วนะคราวนี้แล้วก็เบนว่ามันยากเหมือนกันเพราะว่าความที่
อืม
เป็นคนอ่ะพูดกันตรงๆเนาะกินเบียร์ทุกวันอ่ะกินแอลกอฮอล์ทุกวันก่อนนอนแล้วนอกจากแอลกอฮอล์แล้วก็ยังมีแหนม
อ่า
โอ้โห
แล้วก็ยังมี
โหบอกหมดเลย
แคบหมูอย่างเงี้ย
โอ้ตายแล้ว
แล้วเราก็รู้สึกว่าจะลงตอนไหนวะเนี่ย
อืม
คือเราเครียดแทนนางนะเพราะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ทุกๆวันน่ะ มันไม่น่าจะทำให้นึกออกไหมคือแค่ฟังก็ไม่น่าผอมแล้วไหมเพราะ
ค่ะ
อืม
อย่างเราเองเราพูดตรงๆนะต่อให้เรามีตัวช่วยดีแค่ไหนถ้าเรายังกินเหมือนเดิม
ค่ะ
อืม
มันก็ไม่ลดเถอะ
ค่ะ
มันคือเรื่องจริงที่มันต้องยอมรับก่อนถูกปะอย่างแรกที่พี่เบนเชื่อว่าพี่ก็เห็นอยู่แล้วระหว่างที่เราดูแลตัวเองเนาะเราก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินด้วยอย่างเช่นแบบอ่ะเลือกอาหารซะหน่อยนะจ๊ะแล้วก็สมมุติว่าปกติเรากินสามมื้อใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเป็นกินสองมื้อได้ไหมล่ะอ่ะกินสายๆอีกทีนึงก็ก่อนมืดอะไรอย่างเงี้ยพยายามปรับให้ให้รูทีนชีวิตเรามันแบบดีขึ้นน่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยถ้าเราตั้งใจทำแล้วเรามีตัวช่วยแล้วมันเห็นผลน่าจะทำตามได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่พี่มิกทำอ่ะจริงๆนางก็ไม่ได้ทำเหมือนเรานะเขาก็มีวิธีของเขาที่ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ของพี่คือ
ตื่นคือมิกตื่นไม่ไม่เป็นเวลา
ไม่มิกตื่นสายลูก
อืม <laughs> เอ๊ะนี่ช่วงเผากันหรือเปล่าเนาะ
เราก็ยอมรับเป็นตรงๆเออ
คือ อ่าบางทีมิกตื่นสายมิกกว่ามิกจะได้เริ่มวันของมิกมันก็ช้ากว่าจะหมดวันของมิกมันก็ช้ากว่าเบนเพราะเบนเอาลูกนอนเราเอาลูกนอนเสร็จมิกเพิ่งได้อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามิกทำได้มิกก็เชื่อว่าใครหลายๆคนก็น่าจะทำได้แต่เพียงแค่เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้หมายความว่ามิกหิวนะมิกอิ่มตลอดเวลาแต่เราแค่เราเลือกกินในสิ่งที่ดีขึ้น
อืม ใช่ใช่
แค่นั้นเองเวลาจะอยากกินขนมไหมอยาก แทนที่จะปกติกินมันหมดทั้งชิ้นก็เออลองแค่คำเดียวให้หายอยากเออพอแล้วก็ได้เนอะ
อืม
อะไรอย่างนี้แล้วถ้าเกิดเราเริ่มไม่เสียดายอาหารนะมันจะช่วยได้เยอะ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าอะอย่างอะพูดตรงๆเลยอย่าง ITCHA CODE S เนี่ยคือเบนรู้สึกว่าเวลาเบนกินเข้าไปอะมันไม่วุ่นวือมันไม่ไม่เหวี่ยงไม่ไม่โมโหใส่คนข้างๆแล้วก็ไม่ไม่เวียนหัว
อืม <laughs> ใช่
นอนหลับดีนะอะไรอย่างเออไม่อ้องทำงานได้ปกติดีแล้วก็
ไม่อ้อง
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันทำให้เรารู้สึกว่า กินแล้วอิ่มเร็วจังอะเหมือนแบบหิวนะไม่ใช่ไม่หิวหิวจนถึงเวลาสั่งอาหารมาปุ๊บกินไปหน่อยนึงแล้วก็เอ้าอิ่มแล้วแล้วก็พอถ้าเราอิ่มแล้วต้องบอกว่าพอก่อนอย่าไปเสียดายอาหารที่เหลือบางทีเราเข้าใจนะยิ่งเป็นแม่เนาะโอ๊ยเสียดายอาหารเอามากินอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะตัวอ้วนเลยเพราะฉะนั้นเราก็คือต้องเป็นแบบอ่ะรู้ละฉันพออิ่มและหยุดนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยทำให้เราอ่ะค่อยๆกินน้อยลงเองโดยธรรมชาตินึกออกปะเพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นผลแหละเราว่าตัวช่วยอันเนี้ยมันอาจจะช่วยทำได้ทำได้สำหรับคนที่แบบอยากจะดูแลตัวเองเนาะ
อืม
แต่ว่าพอ
แต่ค่าสุขค่าสุขภาพคือค่าเลือดคือ
ดีขึ้นหมดเลยครับใช่
ดีหมด ดีหมดเพราะก่อนหน้านี้นางก็เกือบไขมัน
ก็ปริมอยู่ปริมก่อนหน้านี้ปริมตอนนี้ดีหมดเลยหมอ
<laughs> มาแล้ว
happy เลยครับ
เป็นไงครับพี่เบนเห็นร่างทองพี่มิกตอนนี้แบบกลับมาหนุ่มอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊
อุ้ย
ยโอ๊ย
ถอดเลยถอดเลยค่ะถอดเลยค่ะ
ไม่คือเบนรู้สึกว่าเอออย่างน้อยอ่ะเบนก็เห็น กลับไปเห็นเขาตอนเหมือนตอนก่อนแต่งงานไหมเหมือนตอนเออเพราะว่าเอาตรงเลยนางก็ท้องเก้าเดือนมาไหลไป
เออ
มันท้องมาหลายปีมากมันไม่คลอดเลย
แต่อย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากไม่รู้ใครเคยมีประสบการณ์เดียวกับมิกไหม เดินเขมวมาเป็นสิบปี
เออ
ไม่รู้ใครเจอหรือเปล่าแต่ตอนนี้ไม่ต้องเขมวแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากอ่ะ
นะ happy นะเออ
จริงมันไม่เหนื่อยเลยนะแม้ก่อนหน้านี้คือเดินเขมวมาเป็นสิบสิบปีอ่ะ
เนี่ยดูดิโอ้ยพอพอพอผอมนางก็ดูดีเหมือนกันนะ
อ้าว
เหมือนได้ผัวใหม่ไหมคะเหมือนได้
เอ อ
เออ
สามีใหม่ไหม
ไม่
เหมือนได้สามีใหม่
เออไม่ถ้าพี่มิกลงอีกแบบหลายคนอาจจะมองว่าแบบพี่มิกจะคลั่งผอมเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเราจะ
อีตาคนนี้เหรอ
ถึงตรงนั้นเราจะยังไงดีเราจะเป็นคนคลั่งผอม
ไม่น่า
<laughs> ยังไม่รู้ยังไม่ถึงเดี๋ยวพอถึงวันนั้นแล้วบอก
อ่า
โดยนิสัยแล้วไม่น่าน่าจะเป็นคลั่งกินมากกว่าเพราะว่า <laughs> นี่คือตั้งใจแบบดูแลตัวเองมากเรารู้สึกว่าเขาตั้งใจเนาะเขาตั้งใจมากเนาะคราวเนี้ย
ก็คืออยากอยากลองดูสักครั้งคือเราอย่างที่บอกว่าพอได้ตัว ITCHA CODE S เป็นตัวช่วยตัวแรกแล้วมันเหมือนกับข้ามกำแพงแรกไปได้อะหลังจากนั้นก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราตั้งเป้าหมายใหม่ในชีวิตดีกว่า
อื
อืม
มก็คือเป้าหมายในชีวิตที่อยากจะทำ
เพราะว่าจะใครจำได้ไหมว่าตอนหนึ่งเมื่อประมาณสิบสอง สิบเอ็ดปีที่แล้วอ่ะมิกจะถ่าย Men's Health จำได้ไหม
อืม
แต่กำลังจะถ่ายแล้วเลยอีกประมาณไม่ถึงเดือนแต่กลับมาบ้านตอนนั้นเบนซ์ฉีดฮอร์โมนเพื่อที่จะมีลูกแล้วนางนั่งร้องไห้อยู่กับบ้านเพราะว่านางอ้วน ผมก็เลยโทรไปบอก Men's Health ว่าโอเคผมไม่ถ่ายแล้วครับเดี๋ยวผมขออ้วนไปเป็นเพื่อนเขา
อืม
แต่เนี่ยเนาะมันก็คือได้กลับมาทำ
หลังจากนั้นมันก็ไม่ผอม
<laughs>
อ่ะตอนนี้ก็ลงมาเป็น
แค่อยากลองอ้วนเป็นเพื่อนเมีย
ลองอ้วนเป็นเพื่อนเท่านั้นเอง
อันนี้ก็ลงไปแล้วเดี๋ยวโทรหาเป็นเดียวใหม่เออ
เอ็นดู
แต่ว่าจะมีถ่าย
<laughs>
อันนี้สำหรับงานอีเวนต์ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
อืม
ยังไม่เคยมาออกงานอีเวนต์กับ ITCHA เลยอันนี้เป็นครั้งแรกตื่นเต้นมากใหญ่โตมาก <chuckles>
อืม
กับโปรเจกต์ ITCHA พี่แอนมีแบบส่วนร่วมยังไงบ้าง
มีส่วนร่วมยังไงบ้างเหรอคะก็ก็เป็นเอ่อเป็นพรีเซนเตอร์เนอะแล้วก็ร่วมงาน ถือว่าเป็นเป็นอาหารเสริมเป็นกาแฟที่แอนที่แอนถ่ายอันแรกค่ะ
มันช่วยดูแลยังไงบ้างคะ
อ่ะช่วยอะไรคะ
อ๋อคุมหิวค่ะ
ค่ะ
ก็คือช่วยเราคุมหิวคือปกติแอนเป็นคนที่ชอบชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วเนอะคือเอาเป็นว่าติดกาแฟละกันแบบไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือดื่มตลอดวันหนึ่งทีบางทีแอนก็ดื่มเยอะ สองสาม แก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเอ่อหลังๆพอเราอายุมากขึ้นการการคุมน้ำหนักมันก็ต้องตามมาเนอะมันก็อาจจะแบบไม่ได้ดื่มตามใจปรารถนาทุกอย่างเราก็เลยเปลี่ยนมาพอได้มาเจอกับ ITCHA Coffee อย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าตอบโจทย์เราเพราะว่าเราก็เป็นเป็นคนที่เป็นนักดื่มกาแฟอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ดื่มเป็นประจำตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าพอเราพอเราทานเราดื่มไปเนี่ยมันก็ ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
อืม
อืม
คือ
ใช่ค่ะช่วยดูแลสุขภาพเราด้วยช่วยคุมหิวด้วยอย่างเงี้ยรูปร่างอย่างเงี้ยค่ะเหมาะกับเหมาะเหมาะกับเรา <chuckles> หลายคนอาจจะมองว่าคือด้วยความที่ว่าแอนเป็นคนที่ตัวเล็กตั้งแต่เด็กเนาะไม่ได้แบบว่าเคยอ้วนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างมากอะไรอย่างเงี้ยและแอนก็เป็นคนชอบออกกำลังกายบางทีการเราก็ดื่มกาแฟด้วยเอ่อแล้วก็คุม
ค่ะ
คุมน้ำหนักด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกกำลังกายไปด้วยมันก็ให้ผลบวกกับอายุที่เยอะมากขึ้นเนี่ยบางทีมันไม่ได้มาแบบมันอาจจะไม่ได้มาแบบโอ้โหใครมันก็จะมาตามแบบตามจุดต่างๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็มีบ้างแต่ถ้าเราคุมอาหารได้ดีมันก็เป็นตัวช่วย
ก็เรียกได้ว่า ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยในเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพเรือนร่างรูปร่างค่ะ
ก็คือตอบโจทย์ของผู้หญิง
ตอบโจทย์ของผู้หญิงสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟนะคะก็ตัวเล็กลง
ค่ะ
ตัวตัวบางลงอย่างเงี้ยค่ะ
มีหลาย ๆ คนมาขอเทคนิคหรือขอเคล็ดลับการดูแลความงามแบบพี่แอนไหมคะ
ก็มีเยอะนะคะว่าเออทำยังไงแบบว่าเออแก่แล้วยังดูดีอยู่เลย <laughs> อย่างเงี้ยก็เราก็เราก็บอกไปตามตามปกติอะค่ะว่าเราทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่วินัยเนาะแอนว่าวินัยเป็นเป็นสิ่งสำคัญแล้วพออายุมากขึ้นมันมันก็จะมีเรื่องของการกินแล้วก็การนอนอืมแต่เราพอเราแบบอยู่ในในวัยเนี้ยบางทีการการนอนหลับเราก็อาจจะไม่ได้แบบ
อืม
deep sleep เหมือนตอนเราเด็กๆเนาะตอนวัยวัยสาวมันจะสามารถหลับได้แบบอืมนานเท่านั้น <laughs> เดี๋ยวนี้พอแบบตีห้าหกโมงตื่นมาทำไมไม่ได้มีงานอะไรฉันตื่นมาทำไมนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สำหรับใครที่ชอบดื่มกาแฟนะคะก็อย่าลืมนึกถึง Itcha Coffee นะคะเพราะว่านอกจากจะได้รสชาติของกาแฟที่หอมอร่อยแล้วเนี่ยนะคะก็ยังช่วยคุมหิวสำหรับคุณด้วยแล้วก็มีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ